สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์เรื่องหญ้านะครับ หญ้าที่ปลูกที่สวน จะมีอยู่สองตระกูลนะครับ เป็นตระกูลกินนี แล้วก็หญ้าอะตะตั้ม ครับ หญ้าสวยๆ อันนี้ เป็นกินนีสีม่วงนะครับผมอายุได้ ประมาณหกสิบวันบวกลบครับผม สูงประมาณนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เออแถวบ้านเขาจะปลูกหญ้า เพื่อที่จะขายเมล็ดกันนะครับผม แต่แปลงที่สวนนี้จะปลูกไว้ ให้วัวกินด้วย เก็บเมล็ดขายด้วย ปลูกสองตระกูลนี้ครับผม สภาพครับ ปล่อยเข้าวันเดียว โล่งเลย กับวัวน้อยห้าตัว เดี๋ยววันนี้จะมาพูด เรื่องว่าเออทำไม เราถึง ปลูกหญ้าสองชนิดนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหญ้า กินีตระกูลบอมบาซ่านะครับ จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเม็ดมันจะไม่เหมือนกัน สวยงามอายุเท่ากันครับ เก็บไว้เพื่อเอาเมล็ดไว้ขาย แปลงที่เห็นก็จะเป็นกินีสีม่วงครับ ฝั่งนู้นไกลๆนู่น เป็นอัตตตั้มครับอัตตตั้มกำลังเก็บผลผลิตพอดีครับ เดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้วครับ แปลงนี้เป็นอัตตตั้ม กำลัง เตรียมเก็บเราก็จะมัดแบบนี้นะครับ มัดไว้อย่างนี้นี่คือเม็ดของมัน เป็นเม็ดสวยๆ ก็จะมัดเรียงกันไปอย่างนี้นะครับ นี่คืออัตตตั้มเม็ดใหญ่ สวย นี่ครับ มัดไปอย่างนี้ เพื่อเตรียมเก็บผลผลิตนะครับเตรียมเก็บเม็ด หญ้าอัตตตั้มครับนี่คือเม็ดหญ้าอัตตตั้ม หญ้าอัตตตั้มนี่มีข้อดีคือทนแล้งนะครับผม ลำต้นอวบใหญ่ ถ้าคุณมีแบบชาโลเล่บาร์มันใหญ่ๆชอบเลย แล้งก็ไม่ตายครับนี่ปีที่สองแล้วตรงนี้เป็น แต่ก่อนทำนานะครับปลูกข้าวใส่ ตอนนี้กลายเป็น แปลงอัตตาตั้มไปเรียบร้อยแล้ว ที่ทำแบบนี้ขายเมล็ดนะครับผมเอาเมล็ดเสร็จก็จะให้วัว ลงไปกิน ปัญหาของอัตตาตั้มนะครับผมอัตตาตั้มมีใบที่คมน้ำเยอะ นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ ใบคมน้ำเยอะ สำหรับคนนะสำหรับวัวไม่รู้ไม่มีปัญหา มีปัญหาอย่างเดียวคือ ถ้าวัวที่ไม่เคยกินนี่มันจะถ่ายเหลว เพราะเป็นหญ้าที่น้ำเยอะ วัวที่เลี้ยงไว้นี่จะให้กินตอนหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งวัวจะชอบ มันน่าจะหวานมั้งหญ้าเป็นหญ้าที่อวบน้ำ นะครับ ข้อเสียก็มีนี่แหละ ใบคม ละอองเกสรคันสำหรับคนที่แพ้นะครับถ้าเจอละอองเกสรอัตตัม แบบนี้ อาจจะมีผื่นขึ้นได้ เราก็จะมัดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เคาะเอาเมล็ดมาตากแห้งทำความสะอาด แล้วก็ส่งขาย